คลิปนี้นะคะ วันพาเยี่ยมชม เป็นที่ดินติดน้ำค่ะ ที่ดินพร้อมสวนปาล์มติดกับคลองธรรมชาติ มีน้ำไหลผ่านตลอดปีค่ะ เหมาะสำหรับการทำการเกษตรมากๆเลย ไซส์ขนาด 74 ไร่ 3 งาน 41 ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่ดินผืนนี้สวยมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับใครที่รักการเกษตร หรือต้องการทำเป็นโฮมสเตย์ บ้านสวนริมน้ำ หรือต้องการหาที่ดินที่ติดกับแหล่งน้ำธรรมชาติ ที่มีสายน้ำไหลผ่านตลอดปี ที่นี่คือของขวัญจากธรรมชาติจริงๆค่ะ ฟีลลิ่งบ้านริมน้ำยังไงอย่างนั้นเลย ที่นี่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ นอกจากที่ดินผืนนี้จะคุ้มค่าในการลงทุน ที่ดินผืนนี้ยังสามารถเป็นพื้นที่สำหรับการใช้ชีวิตที่มีคุณค่าในทุกๆวัน มีต้นไม้ สายน้ำ มีรายได้ มีความสงบ และได้ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย แต่มั่นคง และไม่ห่างไกลค่ะ พื้นที่ที่ติดน้ำบริเวณด้านข้างและด้านท้ายนะคะ รวมกันแล้วเนี่ยประมาณ 700 กว่าเมตรเลยค่ะ หากต้องการขยายน่านน้ำเพิ่มนะคะ สามารถซื้อเพิ่มเติมบริเวณด้านหลังได้อีก 11 ไร่ค่ะ ด้านหน้าที่ดินติดทางสาธารณะ เป็นถนนคอนกรีต ความกว้างถนนโดยประมาณ 8 เมตร ด้านที่ติดถนน ด้านหน้ากว้างประมาณ 170 เมตรค่ะ ด้านข้างติดทางสาธารณะ ปัจจุบันยังเป็นถนนดินอยู่ค่ะ ที่ชลบุรีหาไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับที่ดินติดน้ำติดแหล่งน้ำธรรมชาติ ที่มีสายน้ำไหลผ่านตลอดปีแบบนี้ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ที่ดินผืนนี้มาพร้อมกับสวนปาล์มอายุปาล์ม 10 ปีแล้วนะคะ สามารถเก็บผลผลิตสร้างรายได้ได้ทั้งปีเลยค่ะ ที่ดินติดน้ำพร้อมสวนปาล์มติดคลองธรรมชาติ มีน้ำไหลผ่านตลอดปี เหมาะสำหรับทำเกษตร โฮมสเตย์ บ้านสวนริมน้ำ สวนปาล์มเก็บผลผลิตสร้างรายได้ได้ทั้งปี คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ กับที่ดินที่สามารถสร้างรายได้ได้ตลอดปี ในราคาหลักแสนต่อไร่ค่ะ สนใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดชมแปลงที่ดิน รบกวนโทรนัดหมายล่วงหน้านะคะ รายละเอียดและราคาอ่านที่ใต้คลิปค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจฝากขายที่ดินและบ้าน สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมทรัพย์ที่น่าสนใจค่ะ